สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเว็บนะครับ เว็บนี้นะครับก็ฝากถอนอัตโนมัตินะครับ ก็ใช้แค่เบอร์โทรในการสมัครนะครับ แล้วก็แค่ท่านมีบัญชีธนาคารของท่านไว้ฝากถอนเงินนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นคาสิโนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เมื่อท่านอยากเล่นท่านก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ก็จะมีเกมบอกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสล็อตนะครับ ก็มีหลายค่ายด้วยกันนะครับ มีเกมใหม่ๆต่างๆมากมายนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกีฬานะครับ กีฬาก็สามารถเล่นบอลได้นะครับ แทงบอลเข้ามาแทงบอลใครที่ชอบดูฟุตบอลนะครับ แล้วอยากเล่นนะครับ ก็เข้ามาดูในส่วนตรงนี้ได้นะครับ ส่วนหวยนะครับยังไม่ได้เปิดนะครับ จะพบกันเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าเว็บเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีให้เลือกเล่นหลายอย่างนะครับ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็พวกสิทธิพิเศษนะครับ ก็จะมีมากมายเลยนะครับ ก็สำหรับเครดิตฟรี